อยากสิมูฟออน แต่ใจก็ยังออนซอนเขาอยู่ว่าซั้น สวัสดีครับ อีพ่ออีแม่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เช้าวันอังคารนะครับ วันอังคารวันสดใสนะครับ วันนี้นะครับ มื้อนี้ครับผมเซลเจมส์นะครับ สิมาแนะนำรถจัดโปร จัดโปรปีมังกรครับ คันนี้ถือว่าถูกครับ ถูกกว่านี้หาบ่ได้อีกแล้วครับ คันนี้ ตัวรถอย่างงามครับ ไมล์ก็น้อยครับ ใช้งานบ่หลายครับ มาพร้อมท่อนะครับ มาพร้อมท่อแต่งนะครับ ตัวรถนะครับ ไม่ผ่านการแกะนะครับ ไม่ผ่านการทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวรถนะครับ เครื่องยังดีครับ ผมเซลเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0835388071 ครับ สวัสดีอีพ่ออีแม่นะครับ ทางบ้านนะครับ มื้อนี้ผมสิมาแนะนำรถนะครับ เจ้าตัว 32 แรงนะครับ รถคันนี้เป็นรถขนาดกลางนะครับ เป็นขนาดกลางนะครับ ล้อก็เป็นล้อเดิมนะครับ คันส่งก็เป็นคันส่งเดิมนะครับ ใบดันก็เป็นช้างแท้นะครับ ใบดันช้างแท้ คันนี้มาพร้อมไฟตาส่องสว่าง LED นะครับ ทุกอย่างยังเดิมยังแท้นะครับ อันนี้ก็เดิมครับ นี่ก็เดิม ห้องคลัตช์ก็บ่มีร่องรอยการแกะนะครับ คันนี้นะครับ ผมให้พร้อมท่อแต่งนะครับ ยางหลังยังงามครับ ยางหลังยังงามครับ กระทะเก็บสีให้เด้อครับ กระทะเก็บสีให้ ชุดหลังครับ ชุดหลังทำงานปกติครับ ซีลข้างซ้าย ข้างขวาบ่มีรั่วนะครับ วิดีโอนะครับ ทำงานปกติครับ ใช้งานได้ดีครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งรถรอบๆนะครับ อันนี้ก็ยังดีครับ ยังเป็นอะไหล่เดิมนะครับ ยังบ่ผ่านการเฮ็ดอิหยังนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,200 นะครับ เดี๋ยวเซลล์สิให้เบิ่งนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ เซลล์ขออนุญาตขึ้นรถแป๊บนึงครับ นะ เฮาขึ้นรถเฮาก็จับแบบนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเซลล์สิให้เบิ่งชั่วโมงการทำงานครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,200 กลมๆครับ ระบบเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์แบบใหม่นะครับ พาเทิร์นนะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยบ่ต้องหยุดรถนะครับ สติกกงสติกเกอร์เขาก็ยังอยู่ครบนะครับ ยังอยู่ครบ คันนี้งามครับ ให้เบิ่งมุมมองครับ มุมมองคนนั่งขับนะครับ มุมมองคนนั่งขับ คันนี้นะครับ คันนี้ผมขายเพียงนะครับ จักเห็นบ่ ย้านบ่เห็นนะ เดี๋ยวผมลงไป เดี๋ยวผมเว้าให้ฟังก็ได้ครับ คันนี้นะครับ ผมขายเพียงนะครับ 26,900 บาท อุปกรณ์เป็นใบดันนะครับ รถปี 63 ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งชัดๆก่อนนะ มันบ่ชัด ขอโทษอีกครับ อันนี้น่าสิชัดครับ ราคา 269,000 บาทครับ รถปี 63 อุปกรณ์เป็นใบดันครับ ถูกกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใครที่กำลังมองหารถ 32 แรงนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ครับ เก็บเงินหลายๆแสนเอาไว้ลงทุนอย่างอื่นนะครับ มาซื้อรถกับผมนะครับ คันนี้บ่ฮอด 300,000 นะครับ คันนี้อยู่ 200,000 ปลายนึงนะครับ 269,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ เอาไปแบบหล่อๆเลยนะครับ หล่อๆถูกๆเลยนะครับ จัดโปรปีมังกรเด้อครับเด้อ ปีนี้ปีมังกร ต้อนรับปีมังกรครับ เก็บเงินหลายๆแสนเอาไว้ไปลงทุนอย่างอื่นครับ มาซื้อรถกับผมนี่ครับ 200,000 ปลายคันนี้นะครับ สิเป็นของเจ้านะครับ 200,000 ปลายคันนี้ครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ทักใต้คลิปได้เลยนะครับ อีพ่ออีแม่ผู้ใด ลุงป้าน้าอาสนใจก็ทักใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ผมเซลเจมส์ พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0835388071 นะครับ ไปละครับ อีพ่ออีแม่ครับ โชคดี อยู่ดีมีแฮงเด้อครับ อีพ่ออีแม่เด้อครับ สวัสดีครับ